เริ่มแล้ววันนี้ งานบาติกงามพร้อมมัดย้อมงามตางานผ้ากองงาม ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมจัดเต็มผ้าบาติกมัดย้อมต้อนรับสงกรานต์ เวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานกิจกรรมหน้าวัดป่าเหียงหมู่หนึ่งตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางเทศบาลตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีเปิดงานบาติกงามพร้อมมัดย้อมงามตางานผ้ากองงามโดยมีนายบุญส่งชัยมณีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูนนายภัทรพลผัดวงธรรมนายอำเภอป่าซางนายเอกพงษ์ทุนอินนายกเทศมนตรีตำบลแม่แรงหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมเปิดงานอย่างคึกคัก สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมอบหมายให้นายชนาทิพย์เสมแย้มรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางติดตามสถานการณ์เพลิงไหม้บริเวณลานกองสั่งข้าวโพดของบริษัทจิรชัยโปรดิวจำกัดหมู่สี่ตำบลวังทองอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนายเอกศักดิ์บุญพาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองกำนันตำบลวังทองลงร่วมในการติดตามสถานการณ์ครั้งนี้ด้วยซึ่งสถานการณ์ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ปรากฏกลุ่มควันและกองไฟทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะดำเนินการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกต่อไป อำเภอเวียงป่าเป้าเกิดไฟป่าลุกลามข้ามแดนเขตติดต่ออำเภอวัดเงือเหนือ จังหวัดลำปาง เนื่องด้วยได้รับรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หนึ่งนาฬิกาได้เกิดไฟป่าในเขตอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางซึ่งได้ลุกลามเป็นบริเวณวงกว้างทางคณะกรรมการไฟป่าหมู่บ้านสันกู่หมู่สี่ตำบลละแมดี อำเภอเวียงป่าเป้าได้เข้าช่วยกันดับและควบคุมไฟป่าและได้ขอกำลังอาสาไฟป่าบ้านขันหอมหมู่สองมาช่วยจำนวนหกนายจนถึงเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีได้ควบคุมไฟป่าได้เป็นบางจุดและด้วยความอ่อนล้าจึงได้พักเอาแรงและได้มาช่วยกันทำแนวกันไฟเพื่อไม่ให้ไฟป่าลุกลามข้ามเขตเข้าอำเภอเวียงป่าเป้าไฟป่าได้เกิดลุกไหม้มาอีกและได้ลามเข้ามาไหม้รถสามล้อพ่วงข้างของนายเม้งศรีชาติซึ่งเป็นอาสาไฟป่าบ้านขันหอมที่ขอกำลังมาช่วยได้รับความเสียหายทั้งคันตามภาพ กรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชนล้านนาสู่การสร้างผู้นำเพื่อสังคม จวนปี้จวนน้องเปิ้นพ้องเป็นผู้นำ ที่จังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายโชควิเชียรชัยรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชนล้านนาสู่การสร้างผู้นำเพื่อสังคมภายใต้ชื่อว่า จวนปี้จวนน้องเปิ้นพ้องเป็นผู้นำที่โรงแรมลักษวรรณรีสอร์ทจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองเชียงราย โดยมีพันตำรวจตรียงยุทธสารสมบัตินายจิตชัยมูลทองโร่ยและนายณรงค์อ่อนสะอาด กรรมการโครงการ สมาชิกวุฒิสภาพบสภาเด็กและเยาวชนเข้าร่วมตามโครงการวุฒิสมาชิกพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย